ก็ไม่หรอกแค่ไม่ได้ถ่ายงาน
เออจริงๆเขาติดต่อนานไหมคะ
อืม ก็ติดต่อมาช่วงปีใหม่ค่ะแต่ว่าช่วงนั้นก็เพิ่งเที่ยวเที่ยวอะไรเงี้ยก็ยังไม่ค่อยพร้อมก็เลยบอกเขาบอกว่าเออรอแป๊บนึงได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมถึงตัดสินใจครับพี่แป้ง
ใช่
ปีใหม่อะอยากทำอะไรใหม่ๆค่ะ
เออหลายคนบอกว่าไม่ค่อยได้เห็นลุคแบบนี้ของพี่แป้งมานาน
จากที่ได้เห็น
ก็ปล่อยตัวมานานแล้วหมายถึงไม่ได้หมายถึงว่าแบบไปเที่ยวนู่นนี่นี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยกินเกินออกกำลังกายก็ไม่ได้ออกทีนี้พอแบบพอปีใหม่มีหนังแม็กซิมติดต่อเข้ามาแล้วก็เออโอกาสที่ดีที่เราจะได้เริ่มออกกำลังกายก็เลยแบบเออรับก็ได้แต่เขาบอกเขาว่าบอกว่าแบบรอแป๊บนึงอะไรเงี้ย
แล้ว เออ
ก็จะฟิตหุ่นมาได้ขนาดนี้นานไหมคะใช้เวลา
เดือนหนึ่งอะค่ะ
อืม
ออกมาก็พริก 10 เม็ดเหมือนกันนะคะที่
feedback ดีไหมคะ
อะไรนะคะ
ออกพริก10 เม็ดเหมือนกันอันเนี้ย
<laughs> ก็อาจจะด้วยตากล้องมั้ง <laughs> อืม
feedback ดีไหมคะจากคนรอบข้าง
ก็ดีนะก็มีคนส่งรูปมาให้ดูเยอะ
อืม
แต่นี่คือยังไม่สุดใช่ไหมพี่แป้ง
อะไรนะคะ
ยังมี
ยังมากกว่านี้ได้อีก
หมายถึงว่า
ยังเซ็กซี่กว่านี้ได้อีก
จะมีมากกว่านี้ไหม
อุ้ยเท่านี้แหละ
จะหันมารับงานเซ็กซี่มากขึ้นไหมคะเนี่ย
<laughs> ไม่อะค่ะแล้วแต่โอกาสค่ะ
มีคนติดต่องานประเภทนี้แบบเยอะไหมคะพี่แป้ง
ไม่เยอะหรอกค่ะก็มีเป็นครั้งเป็นคราว
อืมถ้ามีอีกเราจะ
ค่าตัวแพงไหมคะ
ไม่แพ้ <laughs> ถ้ามีก็แล้วแต่ค่ะต้องดูก่อนว่าแบบอย่างเพิ่งถ่ายไปก็ยังไม่อยากถ่ายติดๆกัน
อืมพี่แป้งหลายคนตอนนี้จับตามองเรื่องแบบพี่แป้งกับบี้สุกิจว่าแบบเออไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดช่วงนี้
อุ้ยเพื่อนกันสนิทกัน
อืม
อืม
พอ
แสดงว่าก็มีไหนไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยๆใช่ไหม
ไปไหนด้วยกัน
ไม่บ่อยค่ะก็แล้วแต่ถ้าว่างก็เจออะไรอย่างเงี้ยเออช่วงนี้ก็ทำงานก็ไม่ค่อยได้เจอตอนนั้นถ่ายละครเรื่องเดียวกันก็ได้เจอกันบ่อยหน่อยก็แค่นั้นเอง
เออเหมือนก่อนหน้านี้แบบโดนมาแล้วรอบนึงอะไรอย่างเงี้ยรอบนี้กลับมาอีกรอบนึงรู้สึกไงบ้างคะพี่แป้ง
อ๋อใช่ เป็นกัลยาณมิตรที่ดีค่ะ
เออพอหลายคนจับตามองเรื่องความสัมพันธ์เราต้องเกรงหรืออะไร
ไม่ค่ะไม่ต้องเกรงไม่มีอะไร
มีจับเข่าคุยกันไหมครับว่าเฮ้ยเราแบบเป็นข่าวกันอะไรเงี้ย
มันเป็นได้ยังไงหรืออะไร
ไม่อ่ะ
อื
<laughs> ก็เฉยๆอ่ะ
ม มีทักคุยกันบ้างไหมคะในเรื่องนี้
ไม่ได้คุยไม่ได้พูดเรื่องนี้เลย
จริงๆกลัวทางโมมนชนกเขาจะแบบคิดมากนะคะ
ก็มันไม่มีอะไรอ่ะก็เลยแบบ
จริงพี่แป้งรู้จักน้องไหมคะ
รู้จักค่ะเคยถ่ายละครด้วยกัน
เออน้องก็ไม่ได้เคยมีปัญหาเพื่อนสนิทกัน
ไม่เคยมีมาถามน้องก็ไม่เคยถามก็ถ้าน้องถามก็เดี๋ยวจะตอบ
เออ ยืนยันว่าสนิทในฐานะเพื่อน
ค่ะเพื่อนค่ะ
เป็นกัลยาณมิตร
เป็นกัลยาณมิตร
โอเค
ตอนนี้มีความรักครั้งใหม่ยังคะพี่แป้ง
ยังไม่มีค่ะ
หัวใจยังโสดอยู่
ยังโสดค่ะกลัวค่ะกลัวความสัมพันธ์
เออมีคนเข้ามาจีบบ้างไหม
<laughs> มีเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่า
แต่ว่า
เพื่อนๆแนะนำมาหรือว่ายังไง
ไม่ใช่ก็เป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ย
คือตอนนี้นะอันนี้คือยังไม่อยากมีความรักหรือไง
ก็มีได้แต่กลัวความสัมพันธ์อ่ะกลัวแบบเดี๋ยวมันต้องจบกันเลิกกันเดี๋ยวก็เสียใจอะไรอีกเหนื่อยอ่ะ
โสดสวยไปก่อน
ก็โสดๆไปก่อน
เออ
แล้วอย่างนี้พี่แป้งไม่กลัวแบบเสียดายโอกาสเหรอครับเขาแบบเข้ามาแล้วอะไรเงี้ย
อืมเสียดายโอกาสไหมอะคะคือจริงๆมันก็ดีนะที่เราแบบใช้เวลาคือมันก็ดีกว่าที่เราแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะรีบคบกันแล้วเดี๋ยวแบบคบกันต่อไปก็เลิกกันแล้วก็เลิกกันแล้วก็เสียใจกันอีกมันก็ได้อย่างเสียอย่างอะค่ะ
คนที่เข้ามาตอนนี้โอเคไหมคะพี่แป้ง
อุ้ยมีแต่เพื่อน
โอ้ยเพื่อนเพื่อนที่มากี่คนคะพี่
ไม่มี
โอเค
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ